เมื่อวานนี้รายการวู้ดดี้เกิดมาคุยได้มีโอกาสสัมภาษณ์คุณวิทิตแลถึงความบริสุทธิ์ของเขาว่าเอ้ยไปลวงแต่ดูแล้วมันทำให้ย้อนคิดถึงตัวเอง
ครับ
ทำไมอ่ะ
ผมเจอเขาเมื่อเช้า
เวลาไปลวงเด็กมาที่บ้านแล้วเนี่ยเดี๋ยวเด็กไปฟ้องร้องว่าทำยังไง
เออ
แต่เรื่องนี้หนักนะครับ
เรื่องเรื่อง
ทำไม
ถึงโรงพักนะครับเพราะเมื่อวานก่อนเนี่ยผมก็เจอเขาที่วู้ดดี้เวิลด์
นี้หนักเรื่องนี้หนักเรื่องนี้หนัก เจอใครเจอคุณวู้ดดี้
อืม
เจอเจอคุณวิทิตครับผม
เจอคุณวิทิต
อ่ะเราไปชมกันเลยดีกว่าว่าเขาว่ายังไงกันบ้าง
ดีกว่าครับ
อ่า
ฮะ
คุณยอมรับหรือว่าคุณปฏิเสธว่าทำอนาจารนักศึกษาในครั้งพี่
โนปฏิเสธครับ
ปฏิเสธ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ได้โกหก
ไม่ได้โกหก คนเรามันต้องพูดความจริง
ครับ
นะฮะ ไอการที่เราพูดความจริงเนี่ยเวลาความจริงออกมาปุ๊บเนี่ยพูดกี่ครั้งกี่ร้อยครั้งเนี่ยมันก็จะเหมือนเดิมหมดแต่ถ้าเกิดคุณพูดไม่จริงเนี่ย บางทีมันลืมที่คุณพูดไว้ก่อนหน้านี้เท่าไหร่แล้วอย่างเงี้ยอย่างวันนี้ที่ผมจะมาบอกเนี่ย ความจริงล้วนๆ
ทำไมถึงยอมที่จะมานั่งให้วู้ดดี้ถามวันนี้ครับ
ก่อนหน้านี้คือผมรอจังหวะรอจังหวะคือให้ออกมาให้หมดเลย
ครับ
ข่าวที่มันจะออกมาเป็นยังไงให้มันออกมาให้หมดทางฝ่ายนู้นเขาจะให้ข่าวยังไงก็ออกมาให้หมดแล้วก็
ครับ ครับ
ผมค่อยมานั่งแก้ทีเดียวเลยดีกว่าแล้วก็เอาแบบชัดๆเต็มๆแล้วก็จบ
เรารู้ว่ามีการ test เกิดขึ้นแน่นอนจากตามข่าวไม่ว่าจะเป็นในรถหรือว่าไม่ว่าจะเป็นในโรงแรมก็ตาม
ครับ ครับ ครับ
พูดตรงๆมีอารมณ์ไหมครับตอนนั้น
เราเป็นผู้ชายนะ
อืม
นะเราเป็นผู้ชายปกติทั่วไปมันก็มันมันมีอยู่แล้ว
มีเพศสัมพันธ์ไหมครับ
ยังไม่ถึงขั้นมีเพศสัมพันธ์ เกือบ
มีการอวัยวะเพศไหมครับ
ถ้าเกิดหมายถึง oral sex เนี่ยมี
ใช่ วินาทีนั้น
ครับ
คุณก็รู้แล้วสิว่ามันไม่ใช่แค่การเทส
ผมว่า ผู้ชายทุกคนนะ
ครับ
เจออย่างผมเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ดีกว่า
ครับ
คิดไปในทางเดียวกันแน่
คือตอนนี้สิ่งที่คนทั้งประเทศกำลังตั้งคำถามคือมันเป็นงาน cast ข่าวเป็นอย่างนั้นคือการ casting หรือ test หน้ากล้องเพื่อจะไปเล่นหนัง erotic นะฮะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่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 
คนก็เลยสงสัยวู้ดดี้ก็เลยจะถามแทนว่าถ้ามันเป็นงาน cast เนี่ยทำไมถึงคุยกันดึกถึงเกือบเที่ยงคืน หรือมันกลายเป็นเรื่องอื่นไปแล้ว
ผมว่ามันผมว่ามันกลายเป็นเรื่องอื่นไปแล้วนะ
ครับ
คือถ้าเกิดปกติเนี่ยความรู้สึกผมเองอ่ะคือถ้าเกิดว่าตามเอ่อตามเอ่อ common sense หรืออะไรทั่วไปเนี่ยการ cast เนี่ยคุณ cast ตั้งแต่กลางวันก็ได้ ไม่จำเป็นว่าคุณต้องแบบว่าเป็นช่วงเที่ยงคืนตีหนึ่งซึ่ง
ครับ
ซึ่งทางถ้าเกิดตรงตรงเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้ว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 ไปในสถานที่ที่ที่มันมันคิดให้ได้เป็นอย่างนั้นเนี่ยคือมันคิดได้อย่างเดียวเลยล่ะว่ามันมันคือการที่ว่าจะไปมีอะไรกัน
ครับ แล้วถ้าเกิดว่าผู้หญิงเขาคิดว่าการที่ เขาเสนอตัวให้ แล้วเขาอาจจะได้งาน คุณคุณไม่คิดว่าผิดเหรอ
ไอ้นั้นเป็นเรื่องของเขาเลยนะอันนั้นมันเป็นเป็นเป็นความคิดของเขาไม่ใช่ของผมไม่ได้มีการบงการให้เขาคิดอย่างนั้น
ครับ ครับ
อันนั้นคือเขาก็บรรลุนิติภาวะกันแล้วนะ
ครับ
ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่กันแล้วนะไม่ใช่ว่าแบบว่าคือในข่าวเนี่ยออกว่าเป็นสิบแปด สิบเก้า
คุณเชื่อสนิทว่าเขาจะ cast จริงๆแล้วไม่ได้แค่เรียกมามีเพศสัมพันธ์
ตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นน่ะผมว่านะ แคสด้วย แล้ว
เอาด้วย
อ่า cast ด้วยแล้วเอาด้วย
คุณรู้ไหมตั้งแต่คุณเดินเข้าไปในกองหรือว่าตอนเจอเขาว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นแน่นอน
อ่าตอนนั้นยัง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 ไม่ยังไม่ร้อย
เอาตรงๆไม่ไม่ตอนนี้คุยคุยทางโทรศัพท์ไม่คิดเหรอว่า เดี๋ยวได้ cast ได้ลองแน่ๆ
ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวก่อนแล้วมันมีอะไรรับประกันว่าเขาจะได้เล่นหนังเรื่องนี้
ไม่รู้ผมไม่รู้
ก็ มันก็คือการหลอกสิ
ผมผมไม่รู้
มันก็คือการหลอกสิ
อ่ะถ้าตอนนั้นต้องถามคุณพามนะผม
เป็นไปได้ไหมว่าคุณพามหลอกทุกคนมา
อาจจะนะ
แล้วคุณได้คุยเขายัง
ผมไม่ผมไม่ได้คุยนะตรงนั้นแล้วนะ
มันเป็นไปได้ไหมว่าคุณทั้งสองคนวางแผนด้วยกันแต่คุณพยายามจะ
อืม
clearing ชื่อตัวเองออกไปเพื่อคุณจะได้ไม่ต้องเกี่ยวข้อง
อืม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 ถ้าเกิดใครรู้จักผมดีเนี่ยนะก็จะรู้ว่าผมเป็นคนยังไง
จะมีหนังเรื่องนี้จริงๆนะ
ตามที่เขาพูด ก็จริงนะ
กดสิ กดเลย กดตรงนี้ subscribe ตรงนี้เราจะมีคลิปดีๆฮอตๆมาให้คุณดูทุกวัน กดเลย